ค่ะ อันนี้ไม้นอกตู้จ้า ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ดูต้นนี้แตกใหม่ที่สวยๆต้นเนี้ย
นี่ดูอะไรนะแม่
เนี่ย
ม้าคันธกะสวยมาก
ต้นเนี้ย
ดูม้าคันธกะฟอร์มกอดิ เนี่ย
เออ
สวยไหมเป็นพุ่มเลย
แตกหน่อเต็มเลยไม่เคยย้ายออกอะ
ของแท้นะคะ ของแท้ ม่านนางพิมพ์ก็มีนี่ธรรมชาติอันนี้น่าจะเป็นอะไรนะงามวงวาน ดูความกัดสี ไปอีกอันนี้จอมทัพ จอมทัพ มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชรกระถางใหญ่8 นิ้วนะคะ นี่ต้องการฟอร์มกอนี่มานี่เลยผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทรค่ะ มุยดอกนี่ใครจะเหมาก็เอาดอกไปได้ไปทำต่อได้เลยนะแม่นี่อะไรเนี่ย
ลูกไม้
ลูกไม้อ่ะ นี่ดอก ให้แม่สวยแน่นอน นี่อะไรนะแม่จำไม่ได้ละ
ไม้เหมือนกัน
นี่ส